เห็นไหมบอกแล้วใช่ไหมเห็นไหมฉันบอกแล้วฉันบอกแกแล้วไงว่ามันต้องเป็นแบบนี้ ก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าใครเคยดูซีรีส์เราเจอคำว่า 내 말이 내 말이 นะคะคำว่า 내 말이 นะคะ แปลว่าคำพูดของฉันใช่ไหมถ้าแปลตรงตัว 내 ก็คือของฉันของฉันเป็นแบบคำไม่สุภาพนะคะ 내 คือไม่สุภาพส่วน 제 คือสุภาพนะคะเขาบอกว่า 내 말이 นะคะ แปลว่าเห็นไหมคำพูดฉันอย่างนี้นะคะ แปลตรงตัวจะให้ความหมายว่าคำพูดของฉันเอง แต่จริงๆแล้วนะคะ ความหมายของคำนี้มันให้ความหมายว่าเห็นไหมบอกแล้วใช่ไหม 내 말이 내 말이 내 말이 ใช่ไหมเห็นไหมฉันบอกแล้วฉันบอกแกแล้วไงว่ามันต้องเป็นแบบนี้นะคะ วิธีการเอาคำนี้ไปใช้พูดกับเพื่อนนะคะ ง่ายมากสมมติเขียนจะบอกว่า ก็ฉันบอกแล้วปะวะฉันบอกไปแล้วไง 내 말이 바로 그거야 내 말이 바로 그거야 내 말이 คำพูดของฉันนะ 바로 นั่นแหละนั่นคือสิ่งนั้นเลยตรงเป๊ะเลย 그거야 คืออันนั้นแหละนะคะ 내 말이 바로 그거야 ที่ฉันพูดอะก็คืออันนั้นแหละแกแบบนี้นะคะ 내 말이 바로 그거야 내 말이 바로 그거야 คำที่ฉันจะพูดอะก็คืออันนั้นเลยเนี่ยที่ฉันอยากจะบอกนะคือคำนั้นแหละสมมตินึกอยู่มันคืออะไรใช่ป่ะเพื่อนก็พูดขึ้นมาแล้วคำนี้มันตรงใจเราพอดีนะคะ เราสามารถพูดได้ว่า 내 말이 그 말이었잖아 내 말이 그 말이었잖아 คำที่ฉันจะพูดอะก็คือคำนี้แหละนะคะ 내 말이 그 말이었잖아 내 말이 그 말이었잖아 คือคือนั้นใช่ไหมคะสิ่งที่ฉันพูดแหละก็คือสิ่งนั้นนั่นแหละแกแบบนี้นะคะแล้วเติมความเป๊ะขึ้นมานิดนึงสมมติว่าเขียนจะบอกว่าเนี่ยที่ฉันพูดแบบแบบนี้เป๊ะเลยนะคะ สามารถพูดอย่างนี้ค่ะ 내 말이 딱 그거야 내 말이 딱 그거야 딱 คือเป๊ะๆชัดๆโดโดโชโชนะคะว่าคือเนี่ยแหละ อันนี้แหละใช่เลยเป๊ะเลยแบบนี้นะคะ 내 말이 딱 그거야 내 말이 딱 그거야 เนี่ยฉันจะพูดอะคือคำนั้นเป๊ะเลยนะแบบนี้นะคะ และสุดท้ายน่าจะบอกว่าคำพูดของฉันถูกต้องอยู่แล้วนะคะ สามารถพูดได้ว่า 내 말이 맞아 내 말이 맞아 คำพูดของฉันถูกต้อง 맞아 맞다 ในที่นี้นะคะ แปลว่าถูกต้องเหมาะสมแบบนี้นะคะ 내 말이 맞다 내 말이 맞다 คำพูดของฉันถูกต้องนั่นเองลองเอาไปฝึกใช้กับเพื่อนดูนะคะ